สวัสดีครับทุกท่าน ผมผู้กองนิพนธ์ อนุศาสน์สายเลือดไทยในกองทัพบกสหรัฐอเมริกา วันนี้ผมอยู่ที่ วัดธรรมประทีป ทางตอนใต้ของกรุงวอชิงตันดีซี ของสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ถือโอกาสทัวร์วัด วัดนี้ค่อนข้างกว้างใหญ่นะครับ พระคุณเจ้าท่านบอกว่ามีทั้งหมด 27 เอเคอร์นะครับ ก็ประมาณ 70 ไร่ จะเห็นว่ามีสนามหญ้ากว้างทางด้านหน้าเลยนะครับ เข้ามาก็จะเห็นศาลาหลังเดิมนะครับ เป็นที่พักของพระคุณเจ้าและที่ฉันภัตตาหารในวันธรรมดาทั่วไป กิจกรรมสำคัญก็จะใช้อาคารยสส100 ปี ซึ่งสร้างถวายเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ทราบว่าจะมีการประชุมคณะสงฆ์ในกลางปี 2565 ด้วยนะครับ เดือนมิถุนายนขอให้ติดต่อสอบถามจากพระคุณเจ้าได้นะครับสำหรับท่านที่อยากจะมาร่วมงาน เมื่อดูด้านนอกแล้วก็มาดูด้านในกันนะครับ พระประธานสวยงามเลยทีเดียว ตรงอาสน์สงฆ์ตรงนี้จะมีรูปของพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายกรรมฐาน เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ว่ามีรูปไหนบ้าง เท่าที่พอจะ ระบุได้นะครับ ก็มี พระอาจารย์เสากันตสีโลหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับหลวงปู่สามหลวงปู่ โอ้หลายรูปนะครับหลวงปู่เทศนะครับ ครูบาอาจารย์หลายท่านรวมทั้งเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ด้วยนะครับ ก็ตรงนี้เป็นสถานที่ที่จัดกิจกรรมใหญ่เช่นวันสงกรานต์ และก็งานกฐินพระราชทานนะครับ จะเห็นว่าพระประธานสวยงามมากนะครับ มีประตูด้านข้างทั้งสองข้างเดี๋ยวให้ดูว่าเป็นยังไงให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ มีเก้าอี้จัดไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ก็วนกลับมาที่อาสน์ตรงนี้อีกครั้ง ในพระอุโบสถตรงนี้ก็จะใช้ประกอบศาสนพิธีใหญ่ เช่นกฐินพระราชทานงานสงกรานต์เป็นต้นนะครับ ส่วนกิจกรรมอื่นๆก็จะใช้ด้านหลัง เดี๋ยวเราให้ดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ดูด้านหน้าตรงนี้มุมกว้างสวยงามเลยครับ เรามาดูห้องอีกด้านข้างนะครับ เป็นด้านหลังของ พระอุโบสถที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารอเนกประสงค์ ซึ่งอยู่ในอาคารเดียวกันนะครับ เป็นด้านหลัง ใช้ประกอบพิธีต่างๆได้เป็นโรงอาหารแสดง ศิลปวัฒนธรรมไทยนาฏศิลป์ก็แล้วแต่เห็นสมควรที่เกี่ยวข้องในงานนะครับ ตรงประตูก็จะเป็น ด้านหลังที่ทะลุไปหาพระอุโบสถนะครับ
ก็ตรงนี้ก็เลยเป็นอุโบสถศาลาในประสงค์รวมกัน นะครับ ก็ให้ดูว่าประมาณนี้ครับ นำท่านทั้งหลายมาเที่ยวชมวัดไทยในกรุงวอชิงตันดีซี
ด้านหลัง อุโบสถศาลาหลังใหญ่ก็จะมีศาลาหลังเล็กอยู่นะครับ ตรงนี้มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เชิญมากราบไหว้นะครับ ตั้งอยู่ตรงกลางของ ทุ่งดอกไม้ ถ้าเป็นใบไม้ผลิก็จะเห็นดอกไม้แบบนี้ นะครับ ก็ประมาณเดือน เมษาพฤษภามิถุนาจะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ สวยงามเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชม หากเห็นว่าดีมีประโยชน์โปรดกดแชร์ไลค์และติดตามได้นะครับ ขอบคุณครับ